สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวกระเป๋า COS Mini นะคะ โดยคลิปก่อนหน้านะคะ ขวัญก็ได้รีวิวกระเป๋า Carlyn Soft L ไปแล้วนะคะ ซึ่งจากการที่ใช้ต่อเนื่องมาหลังจากที่ได้รีวิวคลิปแรกไปนะคะ วันนี้ก็ยังยืนยันอยู่นะคะว่าก็ชอบน้องในแง่ของการใส่ของได้เยอะ แล้วก็สามารถ match การแต่งตัวได้ง่ายใช้ได้บ่อยในชีวิตประจำวันนะคะ แต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าไม่ใช่กระเป๋าที่จะแนะนำให้ซื้อในราคา resale ที่แพงมากๆนะคะ เพราะว่าด้วยความเขาเป็นกระเป๋าผ้าเนาะมันก็ไม่ได้ใส่คือมันใส่ของได้เยอะแต่ไม่ได้ใส่ของได้หนักขนาดนั้น เวลาใส่ของหนักมากๆ ตรงนี้มันก็จะถ่วงๆหน่อยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ จากการใช้งานเนี่ยก็จะเจอที่เหมือนกับว่าได้ลุยง่ายนะตอนนี้นะคะก็ได้ซื้อกระเป๋า
นะคะ
COS นะคะ มาลองใช้ควบคู่กันแล้วก็เปรียบเทียบกันไปด้วยขวัญเลือก COS ไซส์มินิเพราะว่าอย่างที่เห็นเนาะคือขวัญก็มี Carlyn Soft L อยู่แล้วเนาะ จริงแล้วเนี่ย COS Mini น่าจะเปรียบเทียบกับ Carlyn Soft M มากกว่า ขวัญขออนุญาตเปรียบเทียบในเชิงของ อื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับขนาดหรือการใส่ของนะคะ กระเป๋าของ COS เนี่ยมีความหนากว่า ผ้าหนากว่า แล้วก็กระเป๋าเป็นทรงกว่า ขวัญก็ยังไม่ได้ใช้นานหรือเยอะเท่ากับการใช้ Carlyn Soft L นะ แต่ว่าเท่าที่ใช้มาก็ดูแล้วคือมันดูแข็งแรงกว่านะคะ ตรงบริเวณตรงนี้ที่ขวัญบอกว่าน้อง Carlyn เนี่ยตรงนี้จะแบบ มีความอ่อนยวบไม่ได้แข็งแรงมากอะค่ะ แต่ว่าน้อง COS เนี่ย เท่าที่ดูคือมีการตัดเย็บที่แข็งแรงมากกว่านะคะ อันนี้คือไม่ได้ใส่ของเหมือนกันนะ ของ Carlyn ก็คือถ้าจะเอาขนาดใกล้เคียงกันเท่าที่ขวัญมีก็คือจะมีน้อง Carlyn Cozy อันนี้นะคะ ก็จะใกล้เคียงกับ COS นะคะ ยังยืนยันเช่นกันว่าผ้าของ Carlyn จะบางกว่าสำหรับน้อง COS นะคะ ตรงนี้นะคะ เวลาสะพายมันก็จะประมาณนี้สะพายเปรียบเทียบกับ Carlyn Soft L นะคะ ทั้งสองใบคือไม่ได้ใส่ของเหมือนกันนะ ทีนี้ลองเปรียบเทียบกับ Carlyn Cozy บ้างนะคะ อันนี้ Cozy มันจะปรับเป็น cross body ได้นะ ปรับสายยาวได้ แต่ว่าตอนนี้ขวัญทำเป็นแค่สายสั้นอย่างนี้นะคะ เพื่อเทียบกันกับ น้อง COS มาดูในเรื่องของซิปกันก่อนเลย เพราะว่าต้องใช้บ่อย คือแบบบอกเลยว่าซิปของ COS อะโดยส่วนตัวนะ เรารู้สึกว่าซิปของ COS ดูมั่นคงแข็งแรงกว่า อันนี้คือภายในของเขานะคะ ก็เป็นผ้านะคะ แล้วก็ ก็จะมีตรงนี้เป็นช่อง Pocket Zip ถ้าไม่นับว่าเราจะพก iPad Pro หรืออะไรเงี้ยนะ เราคิดว่าสำหรับเราคือไซส์เนี้ยก็ใส่ของจำเป็นในชีวิตประจำวันของเราได้แบบค่อนข้างครบอยู่แล้ว อย่างเช่นโทรศัพท์ iPhone 14 Pro Max กระเป๋าตังค์หรือแบบพวกเครื่องสำอางกุญแจบ้านกุญแจรถ ส่วน iPad ก็คือพอมันใส่ iPad Pro ไม่ได้ วันนั้นก็อาจจะแบบเปลี่ยนไปพก iPad mini แทน คือมันสามารถใส่ iPad mini ได้ ลงไปแบบค่อนข้างลึกเลยนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้นะคะเราลองใส่ของแบบที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ รวมถึง iPad mini ลงไปด้วย มาแล้วก็อันนี้ ตอนใส่ของอยู่ข้างในแล้วก็ กึ่งเต็มตัวหน่อยถ้าไม่นับเรื่องสีนะคะเราก็คิดว่า COS มันจะค่อนข้างเป็นทรงกว่าแล้วก็ ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าหนากว่านะคะแต่ anyway นะคะเราก็ยังไม่แนะนำอยู่ดีนะคะที่จะซื้อกระเป๋าผ้าที่ใช้ลักษณะ casual แบบนี้ใช้เหมือนกับใช้เล่นนะว่างั้นนะคะในราคา resale ที่overprice นะคะใบนี้ขวัญก็ pre มานะคะรอนานหน่อยแต่ว่าราคาถือว่าสมเหตุสมผลนะคะส่วนร้านที่ขวัญซื้อมานะคะเดี๋ยวขวัญจะแปะเอาไว้ใน description ด้านล่างนะคะถ้าใครชอบรีวิวนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะขวัญจะมารีวิว Carlyn Cozy ให้อีกใบหนึ่งค่ะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าค่ะ